น้องมาส <laughs> น้องอยากมีส่วนร่วมสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน วันนี้มีเวลานิดหนึ่งรอลูกชาย รอลูกชายนี่นี่กินคอลลาเจนกัน คอลลาเจนเอนไซม์
แม่กินกลิ่นเป็น กลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะ
อะดม
ไม่ดมไปดมมาเหมือนกลิ่นน้ำปลา
กินน้ำปลา
เหมือนกลิ่นน้ำปลา
รอทำมาจากปลาทะเลนะคะ ทำมาจากปลาทะเลนะคะทุกคน นี่ คนก่อน คนให้เข้ากัน นะคะ อ้าว คุณแม่ลืมกรรไกร ไม่เป็นไร
แม่เดี๋ยว แม่เดี๋ยวไปเอาให้
มีไหม มีเหรอคะ สวัสดีค่ะ มากินคอลลาเจนกัน คอลลาเจนโบต้าพีนะคะ นี่ผมไม่ได้สระสอง โอ๊ย ขอบคุณมากนะคะ ผมไม่ได้สระสองวันยังเงางามอยู่เลย นี่เห็นไหม แล้วก็ผมไม่ร่วงแล้ว ปกตินะ ปกตินะ ปกติรูดอย่างนี้นะ ผมจะติดมือมาสี่ห้าเส้นนะคะ นี่ ตอนนี้ไม่มี ไม่ร่วงแล้ว แต่ถ้าจะร่วงเนี่ย คือกินหวานเยอะ กินน้ำตาลเยอะ หรือว่าตามอายุไขของผมที่จะร่วง แต่ว่าไม่ร่วงอ่ะ นี่ผมดีดีเห็นไหม ผมไม่มีแตกปลายแล้ว น้องนั่งหลังตรงๆนะคะ แล้วก็กาแฟ กินผสมกันเลยนะ ปุ้ยขี้เกียจชงสองแก้ว กินแล้วพุงยุบ กาแฟอะไรพุงยุบ นี่กาแฟโบต้าพีเอสพลัส นะคะ แล้วก็มีคนถามว่าจำเป็นต้องกินน้ำเยอะไหม กาแฟไม่จำเป็นต้องกินน้ำเยอะนะคะ แต่ปุ้ยชอบ ปุ้ยชอบกาแฟแบบน้ำเยอะๆ คือจะกินแค่แบบ แค่นี้ก็ได้ แค่นี้คือแก้วกาแฟอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ปุ้ยชอบกินเยอะ ปุ้ยก็เลยแบบ กินแบบ อ่า แก้วน้ำเยอะนะ อ่ะ ทีนี้ โปรตาพีเป็นโปรตีนนะคะ เด็กกินได้ เด็กกินได้ นี่นี่นี่ โอ๊ย ติดมือหนึ่งเม็ด ให้ลูกสาวกินหนึ่งเม็ดอะ เด็กไว้บำรุงสมองนะคะ บำรุงร่างกาย นอนดึกตื่นเช้าอ่อนเพลียนะคะ จะได้เรียนหนังสือเก่งๆ <laughs> มันเป็นถั่ว มันไม่ใช่ยาลดความอ้วนใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ นี่แล้วเมื่อกี้คุยกับแม่ คุยกับคุณแม่นะคะ คุณแม่กินไปเพิ่งกินไปสองซอง กินไปสองซอง เพิ่งส่งไปซองที่สามเมื่อวันที่เมื่อต้นเดือนนะคะ แม่ แม่เอาแกนคุณยายตัวเท่าไหร่ลูก
ตอนนั้นขึ้นยายเดินท่านี้
<laughs> ไหนทำมือดิ
แต่
ตั้งแต่จำความได้คุณยายตัวอย่างนี้เลย คุณยายตัวใหญ่มาก คุณยายตัวใหญ่มาก เจอนี่ไปสองซอง คุณยายหนักเกือบร้อยโลอะ เก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่นะ เมื่อเช้าเขาก็บอกลืมนะคะ เก้าสิบกว่าเจอไปสองซองแล้วคุณยายอะ ตั้งแต่จำความได้อะ เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปุ้ยจำความได้เนี่ย คุณยายก็ตัวเท่านี้แหละ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ความหนาของ ความหนาของพุงอะ ความชันของพุงแม่ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอากระโปรง กระโปรงหลวมมันบิด กระโปรงหลวมมันบิด
กระโปรงเหลืองจนแม่ต้องใส่เข็มกลัดเลยอะ
ใช่ค่ะ เออ แล้วทีนี้ เมื่อเช้าแม่เล่าให้ฟังว่าจาก เก้าสิบ เท่าไหร่จะไม่ได้ ตอนนี้เหลือ แปดสิบแปด แล้ว น้ำหนักลด น้ำ น้ำหนักลดลงนะคะ แต่แม่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ แม่กินปกติ แม่แค่กินนี้วันละสองเม็ดเท่านั้น วันละสองแคป แม่ไม่ได้กินกาแฟด้วย แม่ไม่ได้กินกาแฟ แม่กินนี้วันละสองแคปนะคะ หมดไปสองซอง แม่บอกว่าหน้าท้องแม่ยุบลง สวัสดีลูกชาย แม่บอกว่าหน้าท้องแม่ยุบลงนะคะ แล้วก็หน้าตาผิวพรรณดีขึ้น หน้าตาผิวพรรณของแม่ดีขึ้น มีแต่คนทักว่าเออไปทำอะไรหน้าแบบเลี่ยมเชี่ยมมาผิวดีขึ้นอะไรเงี้ย แม่ก็บอกว่ากินตัวนี้ กินตัวนี้ เอาลูกชาย ลูกชายถุงเท้าไม่ใส่แล้วลูก แม่เตรียมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวมากินโบต้าพีนะคะ อืม ลูกชายก็พี่ฝนก็ทักว่า ผิวขาวขึ้นนะคะ ผิวขาวขึ้นจริงๆ นี่เรามากินโบต้าพีกัน ขนมของข้าวแกงค่ะ เมื่อวานข้าวแกงทำหล่น นี่ปุ้ยกินวันละเม็ด ปุ้ยกินวันละเม็ด เอวจากยี่สิบเจ็ดเหลือ เหลือยี่สิบสองแล้วนะคะ กินวันละเม็ด ถ้าใครอยากลด ใครอยากเอวยี่สิบกินวันละสองแคป สามแคป สี่แคป ห้าแคปไปเลย นี่ ตัวนี้กินก่อนนอนผิวใส เมื่อวานก็มีคนทักว่าผิวใส หน้าใส ผิวใส ผิวแบบ ผิวเห็นเส้นเลือด ผิวใส ผิวเหมือน พี่พรบอกว่าอะไรนะ เหมือนคนทาแป้ง เอาแป้งวิ้งวิ้งมาทานะคะ แต่มันไม่มีวิ้งวิ้งนะ มันเงาเงาใสๆ ไม่รู้อะ บอกไม่ถูก อันนี้อะลูกอะ อันนี้นะ นี่นี่มากินในกล้อง มากินในกล้อง มากินในกล้องให้เห็นเลย กินในกล้องให้เห็นเลย เห็นไหม ลูกชายก็กิน <laughs> อ่ะมากินในกล้องสิคะลูก นี่ <laughs> เยี่ยมมาก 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 แม่ปุ้ยนะ แม่ปุ้ยกินไปสองซองยังลดเลย บางคนซื้อ ลูกค้าบางคนซื้อไป กินยังไม่หมดซอง บ่นว่ามันไม่ลดเลย อย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้วความหนาแน่นของชั้นผิวหนังเราอะ มันเยอะใช่ไหม เราสะสมมาตั้งกี่ปี ซองเดียวอะ มันอาจจะยังไม่เห็นผลนะคะ อยากให้กินต่อเนื่อง อยากให้กินต่อเนื่องนะคะ เนี่ย ช่วยบำรุงหมดทุกอย่างเลย ผิวพรรณ ผมเล็บกระดูกดูคิ้วนี่คิ้ว คิ้วไม่มีเขียนเลยนะคะ คิ้วแบบรกมากไม่เขียนด้วย <laughs>
แม่
จริงๆ แล้วก็ผิวดีขึ้น
แม่ไม่ได้เขียนคิ้วแต่ว่าเหมือน
เหมือนเขียนเออ
เขียน
แล้วก็หน้าท้อง ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย จากที่หย่อนเยอะๆ มันก็กระชับขึ้นนะคะ กางเกงหลวมทุกคน ซื้อไปรับรองเกงหลวมทุกคน แล้วก็บางคนคนผอมกินได้นะ บางคนผอมแต่มีพุง พุงเขาเรียกพุงหมาน้อย <laughs> มาเจอ ปุ้ยเจอ อ่า น้องอยู่คนหนึ่ง ผอม ผอมหุ่นดี แต่ว่ามีพุงแบบพุงอย่างเงี้ย พุงอย่างเงี้ย เออ อยาก อยากให้กิน แต่เราก็ไม่กล้าแนะนำอ่ะ แต่เราอยากให้กินอ่ะ เราอยากให้เขาแบบพุงเรียบ พุงแน่นอะไรอย่างเงี้ย อยากให้กิน ไม่กล้าแนะนำ กลัวเขาว่าเราอยากขายของ แต่มันเห็นผลจริง ไปโรงเรียนแล้ว โรงเรียนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์ใหม่นะ สวัสดีค่ะ นี่ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ใน ฝากไว้ใน อ่า ในอ้อมใจ เปิด อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองกินดูนะคะ มันมีแต่ประโยชน์ มันไม่มีโทษเลย มีคนถามว่า กินแล้วมันจะมี มันจะมีอะไรต่อร่างกายไหม มันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดค่ะ สวย หุ่นดี สวย ผิวดี นะคะ หุ่นดีแล้วใส่ชุดอะไรก็ดี เฟี้ยวเงาะมาก คุณแม่ลูกสองไปแล้ว บ๊ายบาย เอากัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย พี่ต้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ